เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์แบบอิโมจิใน Facebook กันเนาะอ่าในขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้มาตามๆผมกันได้แบบง่ายๆกันได้เลยเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะผมเราได้กดเข้ามาที่ Google นะครับผมแล้วก็ให้มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปกันนะครับว่า เค เอ็ม ขีด ที เอช แบบนี้เนาะ อ่ะเอาแล้วพอเราได้พิมพ์ค้นหาตามมาได้แบบนี้แล้วเราเจอเว็บไซต์นี้นะผมก็เราได้กดเข้าไปกันได้เลยนะผมกันในเว็บไซต์เนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดเข้ามากันแล้วในเว็บไซต์ในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานกับสมัครสมาชิกกันเนาะใครนะครับผมที่ไม่มีสมาชิกก็เราได้มากดสมัครกันไปได้เลยแล้วผมเรากดสมัครกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดสมัครกันมาแล้วนะครับผมในหน้าต่างการสมัครเขาก็จะมีเราได้กรอกชื่อกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านอะไรไปแบบนี้เนาะแล้วก็มาที่ที่ตรงข้างล่างนี้เพื่อเป็นการยืนยันนะผมและกดสมัครไปเนาะทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสมัครได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยเนาะหรือว่าใครนะผมที่มีสมาชิกกันอยู่แล้วแล้วจะลงชื่อเข้าใช้งานก็เราได้กดลงชื่อเข้าใช้งานที่ตรงด้านนี้ไปได้เลยแล้วผมเรากดกันไปเนาะ อ่ะเขากดกันไปได้เลย อ่ะแล้วพอได้กดลงชื่อใช้งานมาแล้วนะผมหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็อยู่ตรงนี้ให้เราได้กดกลับมากันได้ผมในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์เนาะอ่ะแบบนี้เลยเนาะอ่ะหรือว่าใครได้ได้ลงชื่อใช้งานกันมาแล้วหรือว่าสมัครสมาชิกกันมาแล้วในหน้าต่างแรกของเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะได้มีหมวดหมู่บริการให้กับเราได้สามารถที่จะเลือกทำการกันได้หรือว่าจะมียอดเงินในส่วนตรงด้านนี้ให้เราได้สามารถที่จะมาทำการในส่วนตรงด้านนี้กันได้เนาะหรือว่าใครนะครับผมที่ไม่มียอดเงินแล้วจะเติมเงินเพื่อมาทำการก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่คำว่าเติมเงินเนาะ อ่ะเราได้กดเข้ามาแล้วในการเติมเงินหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมไปกับเราสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็มาทำการเติมเงินนะผมได้เพื่อไปใช้งานกันได้เนาะก็ได้มีผมหมวดหมู่การเติมเงินให้กับเราสามารถที่จะเลือกเติมเงินกันได้ด้วยแล้วผมไปช่องทางตั้งหกช่องทางแบบนี้เลยเนาะหมวดหมู่ช่องทางการเติมเงินเนาะใครดูสนใจช่องทางไหนในการเติมเงินก็สามารถที่จะเลือกไปได้เลยนะผมต้องหกช่องทางแบบนี้สำหรับการเติมเงินเนาะอ่ะก็เป็นแบบนี้กันได้เลยหรือว่าใครที่มียอดเงินกันอยู่แล้วหรือว่าเติมเงินไปได้แล้วนะครับผมในนี้ให้เรากดกลับมาที่หน้าต่างเดิมของเว็บไซต์เรากันได้เลยนะผมเรากดกลับมากันเนาะ อ่ะแล้วพอเราได้กดกลับมากันแล้วที่หน้าต่างเรื่องเว็บไซต์เราทีนี้เราก็เลือกหมวดหมู่หรือบริการแพลตฟอร์มที่เราต้องการจะทำการกันได้เลยเนาะเราก็เลือกกันไปก่อนเลยนะผมแพลตฟอร์ม Facebook คราวนี้เราก็เลือกหมวดหมู่กันต่อแล้วผมเราก็เลือกกันไปเนาะหมวดหมู่ก็เป็นแบบนี้เลยนะผมเราจะเพิ่มไลค์อีโมจิ Facebook นะผมก็อยู่ตรงนี้เลยเราก็กดกันไปเนาะอ่ะพอเลือกหมวดหมู่กันไปได้แบบนี้นะครับผมเราก็มาเลือกอีโมจิกันนะผมว่าเราจะเพิ่มอีโมจิแบบไหนเนาะก็กดไปที่บริการนะผม อ่ะบริการเนาะอ่ะผมลืมนะผมจะเป็นอีโมจิแล้วอ่ะอีโมจิหัวเราะนะผมก็จะอยู่อันนี้เลยเราก็กดกันไปได้เลยนะผมผมก็กดไปเนาะอ่ะแล้วพอเลือกไปได้ทั้งหมดหมู่และบริการแบบนี้แล้วให้เราได้กดกลับมาที่โพสต์ Facebook ของเราเพื่อทำการคัดลอกลิงก์นะครับผม อ่ะพอได้ลิงก์ของโพสต์ Facebook เรากันมาให้ลิงก์มาวางพอวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วให้เราได้ใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มไปได้เลยนะผม อ่ะผมก็ใส่ไปเนาะอ่ะแล้วพอได้ใส่ทางลิงก์แล้วก็จำนวนได้แบบนี้เรากดสั่งซื้อกันไปได้เลยนะผมเรากดกันไปเนาะ อ่ะแล้วพอได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมคำสั่งซื้อของเราใช้มีระบบขึ้นมาแจ้งบอกกับเราแบบนี้ด้วยนะผมว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วอะไรแบบนี้เนาะทีนี้ง่ายๆก็จะเป็นการสั่งซื้อเสร็จสิ้นได้แบบเป็นที่เรียบร้อยเลยนะผมก็ตามแบบนี้กันไปเนาะอ่ะหรือว่าใครที่ได้สั่งซื้อกันไปแล้วนะผมในระหว่างนี้เนาะเราอยากจะดูออเดอร์หรือว่าการสั่งซื้อว่าเป็นยังไงนะผมว่าหลังจากการสั่งซื้อเป็นยังไงแล้วเนาะก็เราได้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าประวัติการสั่งซื้อเนาะ อ่ะพอเราได้กดเข้ามาแล้วที่ประวัติการสั่งซื้อนะผมในประวัติการสั่งซื้อก็จะมีการแจ้งบอกยอดออเดอร์สถานะและเดทออเดอร์อะไรแบบนี้กับเราสามารถที่จะดูกันได้เนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะผมไม่กับเราสามารถที่จะเข้ามาเพื่อมาดูกันได้เป็นแบบนี้เลยเนาะหากว่าใครเกิดสนใจบริการไหนเป็นการเพิ่มเติมหรืออยากจะทำการอะไรไป การเพิ่มเติมด้วยในระหว่างนี้ผมในเว็บไซต์ที่กำลังรออเดอร์กันอยู่เนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าบริการเนาะอ่ะเดี๋ยวผมจะรีบเร่งไปหน่อยเดี๋ยวผมก็ต้องขอโทษด้วยเนาะอ่ะเอาง่ายๆนะผมหากว่าใครที่กำลังรออเดอร์กันอยู่แล้วในระหว่างนี้แล้วก็สนใจบริการอะไรเป็นการเพิ่มเติมในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้ได้ผมที่คำว่าบริการเนาะเผื่อใครกำลังดูออเดอร์กันอยู่แล้วเกิดสนใจบริการอะไรยังไงแล้วผมก็จะได้พาเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้เนาะเพราะในหน้าต่างตรงนี้ของบริการนะผมเขาก็ได้มีการรวมหมวดหมู่บริการอะไรเยอะแยะมากมายทางเว็บไซต์ให้กับเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูที่ตรงนี้กันได้ผมเป็นเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะหากว่าใครที่สนใจอยากจะทำการอันไหนหรือว่าอยากจะดูบริการอะไรเป็นการค่าเพิ่มเติมหรือว่าเสริมเติมอะไรเพิ่มเติมผมในเว็บไซต์ก็สามารถที่จะเข้ามากันได้ที่ตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะตามแบบนี้ก็ได้เลยอ่ะ หรือว่าใครได้ได้ทำการอะไรกันอยู่ในระหว่างนี้แล้วทำการอะไรกันในเว็บไซต์ผมแล้วเกิดมีปัญหาในการใช้งานในการใช้งานอะไรต่างๆในเว็บไซต์แล้วเกิดมีปัญหาเนาะแล้วอยากจะแจ้งปัญหานะผมให้เราได้กดกลับมาที่หน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้แล้วผมเขาก็จะมีหัวข้อติดต่อแอดมินอยู่ที่ตรงนี้แล้วผมให้เราได้กดเข้ามากันได้ผมที่เขาว่าติดต่อแอดมินเนาะอ่ะพอได้กดเข้ามากันแล้วที่ติดต่อแอดมินนะผมหัวข้อเขาจะมีช่องทางให้กับเราสามารถที่จะเลือกช่องทางการแจ้งปัญหาได้ด้วยนะผมเป็นสองช่องทางแบบนี้เลยเนาะจะมีทั้งช่องทางแจ้งปัญหาเป็นตัวช่วยเหลือแล้วก็เป็นช่องทางผมช่องทางไลน์ให้กับเราสามารถที่จะเลือกการแจ้งปัญหาได้ด้วยเนาะใครเกิดปัญหาอะไรยังไงและสะดวกช่องทางไหนในการแจ้งปัญหาก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยนะผมต้องสองช่องทางแบบนี้เลยเนาะอ่ะใครที่สะดวกช่องทางไหนอะไรยังไงก็ตามนี้กันได้เลยอ่ะหรือว่าใครที่ได้ใช้งานไปแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรที่ต้องมาแจ้งปัญหานะผมไม่จำเป็นต้องมาแจ้งหัวข้ออะไรเนาะหากว่าใครใช้งานไปแล้วรู้สึกว่าอยากจะลองแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์ด้วยนะผมแล้วใครที่ใช้งานไปเนาะก็ให้สามารถที่จะกดเข้ามาที่ตรงนี้กันได้นะผมที่คำว่าแนะนำเพื่อนเนาะ อ่ะหากว่าใครที่อยากจะแนะนำเพื่อนนะผมก็ให้กดเข้ามาที่ตรงนี้กันแล้วแล้วผมในการแนะนำเพื่อนก็ได้ง่ายๆเลยผมเพียงแค่กดเข้ามากันแล้วก็มาคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้แล้วผมไปส่งให้เพื่อนเราคนรู้จักเราเนาะให้เขาได้กดเข้ามาในลิงก์ของเว็บไซต์เราเพื่อมาทำการสมัครแล้วก็ทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ผมตอนนี้ง่ายๆก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เข้าไปใช้งานเว็บไซต์กันได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยเนาะอ่ะก็สำหรับใครนะผมที่อยากจะแนะนำเพื่อนก็เข้ามาตามนี้กันได้เลยอ่ะหรือว่าใครในหน้าที่นี้นะครับผมได้กำลังทำการอะไรกันอยู่หรือว่าทำการดูตามผมอยู่แล้วทำการในมือถือด้วยเนาะสำหรับใครที่ใช้การอะไรต่างๆของเว็บไซต์ผ่านมือถือแล้วผมตอนนี้ผมอยากจะแนะนำด้วยแล้วผมว่าในในส่วนของเว็บไซต์ผมมีเวอร์ชันเป็นแอปพลิเคชันด้วยเนาะสำหรับใครที่ใช้งานในเว็บไซต์ผมเป็นเว็บเอเป็นไอในในเว็บไซต์ผมแล้วอยากจะใช้งานกันได้แบบง่ายๆหรือว่าอาจจะใครนะผมที่ใช้งานเว็บไซต์กันแบบบ่อยๆแล้วผมให้สามารถที่จะมาดาวน์โหลดเอาผมเป็นแอปพลิเคชันกันได้เพื่อไปใช้งานกันได้ด้วยเนาะติดมือถือของท่านนะผมไว้ไปใช้งานกันได้แบบสะดวกสะดวกด้วยเนาะอ่ะนี่เลยนะผมสำหรับตอนนี้เว็บไซต์ก็มีเวอร์ชันแอปพลิเคชันด้วยนะผมก็จะมาใช้ดาวน์โหลดกันได้เลยเนาะ อ่ะผมก็เริ่มพูดผิดพูดถูกด้วยนะผมก็ต้องกลับมาดูที่อ่าโพสต์ของเราดีกว่าแล้วผมเพื่อไม่เสียเวลาของคนดูนะผมจะพูดผิดไปมากกว่านี้แล้วผมก็ลองกลับมารีหน้าจอกันดูดีกว่าผมว่าจะขึ้นเป็นยังไงบ้างแล้วเนาะ อ่ะ โอ้แล้วก็นี่เลยนะผมหลังจากที่เราทำการสั่งซื้อไปแล้วก็นั่งรอสักครู่นะผมตอนนี้ยอดไลค์อิมจิของโพสต์ Facebook เราก็ได้เพิ่มขึ้นมากันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วผมเพิ่มขึ้นมาจนใกล้จะเสร็จแบบนี้เนาะอ่ะยังไม่เสร็จนะผมรออีกนิดนึงนะผมเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วเนาะอ่ะก็แล้วก็ง่ายๆแบบนี้ด้วยนะผมสำหรับขั้นตอนในการทำเนาะอ่ะใครที่สนใจจะเข้ามาทำตามก็ให้เข้ามาทำตามผมก็ได้แบบง่ายๆกันได้ด้วยผมกับเว็บไซต์ makam-mm เนาะผมจะแปะลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้นะผมสำหรับท่านใด ท่านใดที่อยากจะเข้ามาใช้การหรือเข้ามาทำการอะไรต่างๆในเว็บไซต์ makam-mm เนาะก็กดเข้ามากันได้เลยนะผมกันในลิงก์เว็บไซต์ที่ผมจะแปะไว้ให้เนาะก็ตามแบบนี้ได้เลย หรือว่าใครได้เข้ามาใช้การกันแล้วหรือว่าเข้ามาทำตามอะไรกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงในเว็บไซต์ผมก็อย่าเพิ่งที่จะอะไรเนาะในเว็บไซต์มีให้แจ้งปัญหากับแอดมินได้ผมหากว่าใครที่เข้ามาใช้การกันแล้วแล้วเกิดมีปัญหาหรือว่ายังไงให้ไปแจ้งปัญหากับแอดมินได้เลยแล้วผมในส่วนหัวข้อในเว็บไซต์เนาะผมก็มีได้สอนไปแล้วแล้วผมในการแจ้งปัญหาเนาะก็ให้เข้าไปแจ้งปัญหาได้เลยแล้วผมก็ตามนี้กันไปเนาะอ่ะอย่าเพิ่งจะโวยวายนะผมเผื่อใครเข้าไปใช้งานแล้วมีปัญหาเนาะ อ่ะและในส่วนวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วผมในในการใช้งานเว็บไซต์แล้วผมก็มีเพียงเท่านี้เลยเนาะอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วในคลิปวิดีโอของวันนี้ผมก็ต้องกราบกันไปในเพียงเท่านี้เลยกันนะผมในส่วนของวิดีโอวันนี้เนาะถ้าผมทำอะไรผิดไปหรือทำอะไรพลาดไปด้วยผมในคลิปวิดีโอของวันนี้ก็ต้องขอโทษกันด้วยเนาะผมก็พูดผิดพูดเร็วกันมากด้วยนะผมก็ต้องขอโทษด้วยผมเผื่อรีบกันไปเนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะผมว่าใครที่เห็นว่ารีบไปเนาะอ่ะแล้วผมและที่ส่วนคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากกันไปในเพียงเท่านี้แล้วกันก็ต้องขอบคุณกันด้วยนะผมที่รับชมเนาะก็ขอบคุณครับ